ยาเดวตาสันติวิหารมันสีนีทูเปคารโพธิคารตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนียนภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมาชาณวกาจะพิงข้วนสารามิกาธานปติอุปาสสกา ขามาจะเทสานิขมาจะอินสาราสปานะพัวตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชายะปิจะอันทสัมภวาสังเสธชาตาอัตวปปานติกานินญานิกังธรรมวรังปฏิจตจะเตสพเภปิทุกขสส การตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธทาราจปุงคาราสังขัวหัวตุสมะควะอัายะจะหิตายะจะเอหัมอัมเหรังขตุสัมสัมธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโน วุทิสัมปาปุเนยามะทามมอริยาปเวนทิเตปัสสนาโหนตุสะเพปิปานิโนภุนทัสสาเนะสัมมาทาลังปเวชนตัวกาเรเทววะปวัสตุวุทิภาวายาสตางสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอันตรชังนิจังราขันตุราขันติปุนตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังราขันตุสัมปทา ตุงคำปัตตาจะนิท <im cose wick> so ุขาพยาปัตตาจะนิมภยาโสัมปัตตาจะนิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหียสัมสัมปตังปุญยสัมปะทังทัพเพเทวานุโมทานตุสัพพะสัมปติธิยาทานังทัธานตุสัทธายาสีรังลาขันตุสัพพะทาภาวนา ิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปัตาจักเกจักเจกะปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโซโหตุสัพพังสุมังฆรังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภา เวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสาพังสุมังฆะรังลังขันตุสาปเทวตาสามปะธรรมานุภาเวนะสธาโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสาพังสุมังฆารังลักขันตุสาปเทวตาสามปสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบวชสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้คูหกสิบดลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3บริษัท 3, สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทอญ